ดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ หลังรถมีอ้อยนะก็เต็มกระบะเลย ไปส่งอ้อยครับ ส่งอ้อยบ้าน โพสีสว่างนะครับ เข้าทางบ้านตำบลเชียงใหม่นะ แต่ว่ามันเข้าไปลึกพอสมควรก็จะอยู่ในเขตของอำเภอ โพนทองนะครับ ผม ตอนนี้กำลังรอคนที่เขาจะมา เอามีดขูดอ้อยนะครับ ก็คือเขาสั่งผมใน YouTube ไปแหละนะครับ เขาอยู่ตำบลเชียงใหม่นี่แหละ เดี๋ยวเขา นัดเขานะ ตรงเนี้ยนะ ตรงทางเข้าไอ้ที่ผมจะไปส่งอ้อยนะ เดี๋ยวเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาเอา ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับ ไม่รู้ขี่รถอะไร มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ รถยนต์ น่าจะใช่นะครับ มาแล้ว โอเค
เอาไปส่ง
ไม่มีทอนด้วยผม
ฮะ
ผมไม่มีทอน มีเศษ มีเศษอยู่เนาะ
มีพอดีครับพอดี
ครับ
เอาไปส่งที่ไหนนะ
บ้านโพสีสว่าง
โอ้
โพสีสว่าง ผมเลี้ยวผิดซอยตัวนี่ จริงๆผมต้องเลี้ยว ซอย M20 M20 นี่ไปอีกครับ
อีกซอยหนึ่งครับ
แต่นี่ก็ไปได้เหมือนกันนะเนาะ
ได้ได้ครับได้ได้ออกนี่
เดี๋ยวออกนี่ก็เลี้ยวขวาไป
ใช่ใช่
อ๋อครับ
มันจะมีซอยไปนี่ครับ
อ๋อครับผม พี่ขายที่ไหนเนี่ย ไปขายที่ไหน
ยังไม่ได้ขาย เพิ่งจะเปิด เพิ่งจะเอาเครื่องมาเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
ครับ
เอาเครื่องแบบไหนมาใช้
ของอะไรนะ ราชา Power Tool
อ๋อ เป็นสองระบบ เป็น
ใช่ใช่ครับ
ยก อ๋อ ยกเบา
พอดีดูใน YouTube
คิดว่า
มีด
ครับ คิดว่าจะขายที่ไหน หรือออเดอร์
ขายแถวนี้แหละ แถวเชียงใหม่นี่แหละเพราะว่ามันใกล้บ้านตัวเอง
ครับ
บ้านผมก็ลงตรงนี้
ครับ ปลูกไว้หลายไหมครับ
ประมาณ 2 ไร่ครับ ตอนนี้ลงแล้วไร่หนึ่ง
ได้ตัดขายแล้ว ประมาณไร่หนึ่ง
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขาย
ใช่ ยังจะเปิดอยู่
<laughs>
ก็จะลงอีกไร่หนึ่ง
พร้อมตัดยังอ้อย
อ้อยพร้อมตัดแล้วครับ
อ้อยพร้อมตัดแล้ว
เพราะมันได้ปี เกือบปีแล้วมั้ง
โอ้ เกือบปี
ครับ
คั้นได้แล้วครับ
มันสูงเกือบ 4 เมตรแล้ว
โอ้
มันเกินวัยมาแล้วคิดว่า
ครับ จอดขายตลาดเชียงใหม่ปะ
ใช่ครับ เพราะว่าแฟนผมก็ขายของอยู่นี่
โอ้
ขายขนมพวกอะไรอยู่ในตลาดนี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะมันมีขายทุกวันอยู่นี่
เดี๋ยวผมไปส่งอ้อยก่อนครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลงราคากันนะครับ 160 บาทนะครับ มีด 160 บาทอะ น้ำกระท่อมผมกินหมดแล้วเนี่ย ต้มมาเป็นสีส้มๆวันนี้ซัดไป ไอ้ แก้วหนึ่งกับอีกเกือบขวดนะค่อนๆประมาณเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวไปส่งไอ้ อ้อยคั้นน้ำต่อครับเข้าไปอีกประมาณ ต้องมี5 โลอ่ะ <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ